เพื่อนๆที่แรกผมจะมาทายทำแล้วนะครับพอดีว่าคุณ คุณเพื่อนของเรานี่ คุณเพื่อนของเราจะให้ มาจิบกาแฟก่อนนะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆ ผมผมผมก็จะก็ มาตรงนี้ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็แวะมาหาคุณเพื่อนแล้วก็ทีนี้ก็จะกลับแต่เพื่อนบอกกินกาแฟก่อนเอาเอาก็เอาเพื่อนๆมาดูแล้วว่ากาแฟรสชาติจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยว
ให้กินไม่ใช่ให้เอา
เพื่อนๆผมไม่ตัดคลิปนะพูดผิดก็ไม่เป็นไรผมจะต่อเลยนะ <laughs> ผมต่อเลย ปิดคลิปมันมันจะเสียจะเสียอะไรอ่ะ
อันนี้เด้ออันนี้เด้อ
บรรยากาศ นี่จะไม่ครับเอามาดูดูดู วันนี้จริงๆนะมันผมว่าคน
ชื่อมัน ชื่อมันข้าง
จะมาถ่ายทำอย่างนี้มันไม่มีนะเพื่อนๆมันจะมีผมคนเดียวนี่ละมั้งนะครับ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยว
ทำแบบว่า
ยืดขา ก็หอมตอนนี้หอมหอมหอมเข้าจมูกตอนนี้หอมครับหอมเข้าจมูกมากแล้วครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาแอลกินจิบกาแฟได้นะครับ
กาแฟมีอาหารตอนกลางวันตัวนะเจ้า
อ่ามีมีกุ๊กครับมีกุ๊กทำอาหารต่อกลางวันครับเพื่อนๆ
ตอนแรกกับขี่เหือเล่นหินน้ำนานได้เจ้า
ขี่เฮียเล่นนะครับเพื่อนๆครับ ผม ผมผมผมบอกเข้าใจเพื่อนผมแล้วไม่เข้าใจเพื่อนผมครับ อยู่กระทรวงสาธารณสุขไม่รู้ผันตัวเองมาอยู่ <laughs> การท่องเที่ยวได้ยังไง <laughs> เป็นกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่กระทรวงอะไรการท่องเที่ยวนะ
ทำงานแล้วก็เปลี่ยนได้
<laughs> เออชีวิตของเรานี่มันเปลี่ยนนะเพื่อนๆเออ เพื่อนๆก็ลองวางแผนชีวิตดีๆกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อายุยังน้อยๆนะเพื่อนๆอายุยังสักอะไรดีอะสักสามสิบเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก่อนก่อนก่อนจะเกษียณก่อนจะเกษียณนะเพื่อนๆวางแผนไว้ว่า จะใช้ชีวิตแบบไหนนะมาดูคุณพี่นะถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เพื่อนๆบัดเจ้าว่าหน้าให้ร่ำให้รวยนะครับเนี่ยเผื่อความสุขแล้วให้เขาชีวิตเราอยู่ได้นะมันชีวิตเราอยู่ได้นะเพื่อนๆนะเออร่ำรวยไม่ต้องเอาแต่ดูคุณพี่เลย <laughs> สุขภาพแข็งแรงเลยสุขภาพนะใครๆก็อิจฉานะครับเพื่อนๆนี่ อายุป่านนี้แข็งแรงเป๊ะบอกบอกไม่เคยไปหาแพทย์หาหาลงยาแล้วครับ คุณหมอรุ่นเดียวกันเกษียณกันหมดแล้วนะครับถ้าจะไปหาคุณหมอคุณหมอรุ่นลูก <laughs> ผมก็เหมือนกันครับถ้าจะไปหาคุณหมอก็ไปหารุ่นลูกนะครับ ไม่ว่าอะไรกันนะครับเพื่อนๆไอ้เพื่อนเราก็เป็นหมอกันก็โอ้โหเกษียณกันหมดแล้ว <laughs> ไปเปิดคลินิกบางคนก็ไปเปิดคลินิกบาง บางคนก็ กินบำนาญไปแบบนั้นนะเพื่อนๆอ้าวเพื่อนๆเอาคุยโม้ไปเยอะกันเดี๋ยวผมก็กาแฟก็จะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเอง
เอาโชว์กาแฟก่อน
อ้าวมาโชว์กาแฟนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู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 ไฮไลท์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้วสวยๆอันนี้ของเกียรติ
อ่ามันนี่นี่เพื่อนๆนี่นะนี่นะอ่า
ของคนงาม
อ่าดีนะตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนนี่นี่เดี๋ยวดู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 
เอสเปรสโซ่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะตกนะ ไปไปเพื่อนเอาไป
ดูดูเครื่องด้วยลามาซ็อกเกอร์ค่ะ
เออเออมือเคลื่อนนี่นี่เพื่อนนี่ดูดู
เอออิตาลี
นี่นี่นี่
ไฮโซทั้งเครื่องทั้งกาแฟ
เออเออ
ทั้งคน
เอาไปเพื่อนยกไปวางโอ้ ไม่ใช่ไอ้ผมยกที่มัน ผม
มีคนดูหลายนะ
ผม ไม่ใช่ผมเห็นเห็นแก้วแล้วส่งมันอะไรไงดีครับมันสวย ไอ้กลัวแก้วตัวเขาแตกเอาไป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 เพื่อน ไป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 
มามาจิบกาแฟริมน้ำค่ะพี่เกียรติ
อ่ะเดี๋ยว เอาไปริมน้ำไปริมน้ำเดี๋ยวนั่งในนี่มันบรรยากาศมันอยู่สำหรับหน้าหนาว อ่ะเพื่อนไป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  นี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนต้นไม้ต้นนี้ต้นนี้มันเป็นบุญคุณนะครับเพื่อนๆเนี่ยมาให้พระคุณเราเยอะนะถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราแย่นะเพื่อนๆนี่นี่ ถ้ามีแต่แสงแดดมันโอ้โหมันจัดจ้านเกินนะช่วงนี้มันก็เป็นธรรมชาติแล้วครับแสงแดดมันก็จัดจ้านมันเรื่องธรรมดานะเพื่อนๆ
หนูจ๊ะปิ้งขนมปังทั้งสองแผ่น
จริงๆแล้วนะเพื่อนๆนะ ไอ้เพื่อนเราเนี่ยก็ ความจริงก็ ออกกำออกออกออกกำลังกายแล้วก็
นู่นพี่เกียรติเห็นไหม
เช้านี้ไม่มีเพื่อนแล้วนอกจากว่าตอนเย็นๆอาจจะมีแขกไปไทยมามาที่รีสอร์ทครับก็คงจะผมเป็นเพื่อนคนแรกวันนี้นะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เพื่อนคนแรกนะครับเพื่อนๆ เออ
นู่นนู่นเป็นชายหาดพี่เกียรติส่องหรือยัง จิ้มไปนู่น
โอ้โหยังไม่ได้ไปเลย
นั่นแหละตอนเย็น
โอ้ยสวยตอนเย็นก็
พี่ก็ส่องไปให้เขาดู
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะตอนเย็นผมว่างๆวันนี้นะผมจะแวบมาหาไปไปแถวๆนี้แหละให้เพื่อนๆได้รับชมว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรแล้วดู
กลับกลับหน้ากล้องได้ไหม
กับหน้ากล้อง
กลับส่องไปนู่นได้ไหม
ไม่ไม่ได้มันต้อง
เหรอ
มือถือนี่แย่หน่อย
อ๋อ
พี่พี่เล่นไม่เออ
เดี๋ยวหนูหนูทำให้ก็หมุนมาทางนี้ดิ
พี่เล่นไม่เป็นมั้ง
นี่ไงนี่ไง
อ๋ออ๋อแบบนั้นนะ
อ่า มีชายหาดอยู่นู่น ใช่ไหม เห็นไหมนะ
ให้คุณน้องไป ให้คุณน้องไป ให้คุณน้องไปดำเนินการ
นี่อยากนำเสนอเนาะมีทางลงริมน้ำแล้วก็ ตอนเย็นก็ไป พายเรือไปถึงนู่นนะคะ คนเต็มเลยค่ะ
ประมาณสัก
คลายร้อนกันเนาะหน้าร้อน
ประมาณสักหนึ่งประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้เนาะ
โอ้ยไม่ถึงพี่
หนึ่งกิโลเมตรครับเพื่อนๆอ๋อห้าห้าร้อยเมตรฮันมดแต่แม่น้ำมันยาวไปโน่นเพื่อนๆหนึ่งกิโลเมตรเออเยอะอยู่
นี่ไงที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยเขียวๆยังไม่ถึง สองสามร้อยเมตรเอง เออ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เออ อ้าวเพื่อนๆเราไปจิบกาแฟกันพวกเราเนี่ยมันเจอกันแล้วมันโม้ เรียกว่า โม้มันลือโลกอ่า โม้มันลือโลก อ่ะผม
ไปชนหน่อยชนกาแฟหน่อย
อ้าวจะกินกาแฟแต่ว่า
ชนชนแทนที่จะชนแอลกอฮอล์
เออไม่กินแล้วผมผมผมเลิกแล้วนะเพื่อนๆ
มาชนกาแฟกันนะคะ อืม
ผมเลิกกินแอลกอฮอล์เพราะว่าผม ผมรักผมชอบสุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะว่าผม
ไม่ ค่ะ เยี่ยมค่ะ สิ่งที่แพงที่สุดคือสุขภาพเนาะ
ผม ผมกับคุณน้องกินมาเยอะแล้วครับ <laughs> ทำงานสายสาธารณสุขนะคุณหมอว่าอย่าให้กินแอลกอฮอล์ไอ้พวกเราสองคนนี่สุดยอด <laughs> เอาสิหมดแล้ว <laughs> แต่ก็รอดมาได้นะเพื่อนๆสุขภาพเรารอดมาได้เราหยุดนะครับหยุดมา เกือบ ยี่สิบปีได้นะผมผมเลิกนะครับเลิกแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆนะ แต่ก็จะจิบแล้วนะเพื่อนๆจะจิบกาแฟแล้วนะจะจิบกาแฟแล้วเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูครับ วันนี้โชคดีมาก พอดีกับเพื่อนๆก็จะได้ไม่ผมเป็นเพื่อนเจ้านี่ <laughs> อ่า สุดยอด
<laughs>
มันมันขมปี๊บเลย
เอสเปรสโซ่
อ้าย
คั่วเข้มของพี่
เอ้ยมันไม่ได้เติมอะไรนะนะมันไม่ได้เติมเลยนะมันมันไม่มีน้ำนะนะ
ของหนูเป็นคั่วอ่อน คั่วอ่อนอยู่นี่
นี่นะ มันเพียวๆนะเพื่อนๆสุดยอด ไอ้ผมเคยกินมันมันมันผสมนะ <laughs> วันนี้จะ นิดเดียวกันนิดผมคงนอนไม่หลับมานะกลางวันนี่นะ <laughs> ปกติผมจะนอนกลางวันชั่วโมงหนึ่งนะเพื่อนๆเพื่อสุขภาพนะแต่ตอนนี้ เอาไม่อยู่แล้วสงสัยมัน
ช็อตเดียวไม่เป็นไร
<laughs> อ่าเพื่อนๆ ผมอาจจะปิดคลิปผมอาจจะปิดคลิปก็ส่งก็อินดูเพื่อนๆอาจจะชอบพอนะครับ ผมขออู้เรื่องธุรกิจหน่อยได้กว่าครับน้อยเดียวครับ พอดีเพื่อนๆจะขาย ที่ดิน กี่ไร่นะ สามสิบไร่ ก็เป็นภูเขาสามารถเอาไปทำการเกษตรได้ปลูกยางพาราได้ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้า ผมไปดูที่แล้วก็ แล้วก็ ผมจะไปตอบว่า จะได้หรือว่าเป็นยังไงนะครับก็ไปดูก่อนนะครับให้ผมไปดู แล้วก็คุณ คุณพี่เรานี่จะขายกี่แสนนะ ห้าแสนเนาะ
ไม่ถึงห้าแสน
เออไม่ถึงห้าแสนต่อรองได้เอาเตรียมห้าแสน
เอาไปทำการเกษตรได้เลย
เตรียมเงินมาห้าแสนเดี๋ยวดูคุณพี่ใจดีจะลดให้ครับ นะ
ขี้เกียจทำแล้ว
เอาคุณพี่
หรือหาคนมาทำก็ได้นะ
เอา เอาหลายอย่างหรือจะร่วมทุนก็ได้แล้วแต่ท่านถ้าท่านไม่อยากไม่ไม่อยากจะใช้เงินเยอะก็มาลงทุนก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราเราคุยกันได้กันเพื่อนเราคุยกันได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะเราเราอายุมากมันก็ ไม่มีตัวแทนนะครับ เราก็ลงทุนใช้เยอะแต่เพื่อนเพื่อนที่มีเงินเยอะก็ลงทุนได้ลงทุนเยอะเงินเยอะแต่ว่าต้องใจรักด้วยนะใจไม่รักมันทำไม่ได้นะเพื่อนๆมีมีเงินได้ทำไม่ได้ถ้าใจไม่รักเอาคลิปนี้ก็คงจะปิดไว้ตรงนี้แล้วครับผมเนี่ยสองคนนี้มันโม้นะเพื่อนๆลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับคุณใหญ่ว่าไงครับคุณใหญ่ลาไปแล้วนะ
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เอ้ยหนาวนี่หนาวหนาวนี่
บอกกับเฮาปิดแล้ววะ
หนาวนี้หนาวนี้วะมันติดลมขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย <laughs> หนาว
หนาวนี้ก็มาเที่ยวเมืองน่านกันนะคะ
หนาวนี้ถ้า
ริมน้ำก็จะมีหมอกอากาศเย็นสบาย
ถ้าไปบนดอยเขาเรียกว่าอะไร ถ้าที่เต็มก็มานอนตรงนี้ได้นะเพื่อนๆนะ มันที่กว้างนะเพื่อนจริงๆผมไม่ปิดทิศโอ้ยผมนี่ เสียสัจจะนี่เพื่อนๆถ้านี่นี่เพื่อนๆคือคือมันมีที่นอนแบบนี้นะเพื่อนๆกางเต็นท์ได้เพื่อนๆก็เอาเต็นท์มาได้ได้นะพื้นที่มันกว้างประมาณเกือบสองงานนะเพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็ไม่เป็นแม่น้ำมันเข้าท่านะเพื่อนหน้าหนาวนะเพื่อนๆนะเอาปิดจริงๆนะครับเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ